สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีธนูทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงเหมือนเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปสำหรับครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมนะคะ 2567 นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชาวธนูนะคะ ชาวธนูจะเป็นผู้ที่เกิดในช่วง 16 ธันวาคมจนถึง 14 มกราคมนะคะ ชาวธนูทุกท่านเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะคะว่า ไพ่มีอะไรที่อยากจะบอก อยากจะเตือนเรานะคะ แล้วก็แนะนำอะไรเราบ้างนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนานะคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลย ขอ พลังแห่งไพ่นะคะ และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวธนู 10 ใบค่ะ ธนูก็ยังคงต้องทำงานอยู่เนาะ ทำงานเยอะๆนะคะ มีเรื่องให้ทำเยอะเลยค่ะ 2 อาทิตย์หลังของเดือนมีนาคมเนาะ แต่ว่าถามว่าทำแล้วดีไหมก็ดีค่ะ ประสบความสำเร็จดีนะ ไม่ได้มีอะไรเกินความสามารถของชาวธนูไปได้นะคะ ชาวธนูทุกคนเนี่ย จริงๆมีความเก่งอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ ในตัวราศีเองเนาะก็มีความเก่ง มีความเป็นเสน่ห์ มีความที่ไปไหนก็จะมีคน มักจะชื่นชอบอยู่แล้วนะ เป็นคุณสมบัติเฉพาะของราศีเลยนะคะ ทีนี้ชาวธนูในช่วง2อาทิตย์หลังของเดือนมีนานี้นะคะ ชาวธนูจะมีงานให้ทำเยอะนะคะมี เขาเรียกอะไรอ่ะ มีงานที่เข้ามาให้คุณน่ะได้หยิบจับได้ทำมากมายหลายสิ่งด้วยกันนะคะ เป็นทั้งงานใหม่ เป็นทั้งงานเก่า เป็นทั้งงานที่เป็นคนอื่นมาขอให้ช่วยทำก็เป็นได้นะคะ เป็นงานที่ทำแล้วคุณก็มีความสุขด้วยนะ คุณไม่ได้แบบว่า ทำแล้วเหนื่อยหรืออะไรอย่างนี้ไม่นะคะ คือเป็นงานที่ บางทีแค่ ช่วยออกความเห็น 3-4 คำอย่างเงี้ย หรือเข้ามาคุยกับเราแล้วเราก็ พูดอะไรออกไปให้เขาได้คิดน่ะ เขาก็รู้สึกว่าเออขอบใจมากเนี่ยค่ะ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นงานที่ไม่ได้หนักหนาอะไร เป็นสบายๆนะคะ เป็นสิ่งที่คุณทำได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของรอบตัวคุณเนี่ย คือเหมือนกับช่วง2อาทิตย์นี้นะ ชาวธนูจะมีความรู้สึกว่า เหมือนอยากออกไปทำอะไรที่มันท้าทายกว่าที่เป็นอยู่นะคะ เหมือนงานที่ทำอยู่เนี่ย มันทำแล้วมันเข้าที่เข้าทางแล้ว มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณน่ะ อยากออกไปทำอะไรที่ท้าทายความสามารถมากกว่านี้ได้เงินทองมากกว่านี้นะคะมีความรู้สึกว่า อยากจะ ออกไปจากตรงนี้จากจุดนี้บางคนถึงขั้นคิดอยากออกจากงานด้วยซ้ำนะคะถ้าไม่อยากออกจากงานบางคนก็คิดว่าอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะ พักงานอยากจะเกษียณอยากจะ early retire ก่อนด้วยซ้ำนะคะมีโอกาสเป็นไปได้นะคะมีความคิดแบบนี้เกิดขึ้นในช่วง2อาทิตย์หลังของเดือนมีนานี้นะคะชาวธนูถามว่าการที่คุณจะไปต่อเนี่ยหมายถึงถ้าคุณจะลาออกนะคะหรือจะเปลี่ยนงานเนี่ยคุณจะไปต่อแล้วดีไหม ไปต่อได้แต่คุณต้องมีองค์ความรู้ที่มากพอสมควรกับงานนั้นๆที่คุณจะไปทำนะคะถ้าสมมติว่าคุณยังไม่พร้อมยังไม่รู้สึกว่า มี ความรู้หรือมีความชำนิชำนาญในสิ่งนั้นจริงๆอ่ะ ก็อย่าพึ่งนะคะให้ใช้ช่วงเวลานี้ศึกษาหาความรู้ไปก่อนเนาะยังเป็นช่วงจังหวะที่ คุณอาจจะต้อง รออีกสักนิดนึงนะคะเพราะยังไงแล้วเนี่ย โดยรวมแล้ว2อาทิตย์นี้คุณก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะไม่ได้ลำบากถึงขั้นว่าโหจะต้องรีบทำอะไรให้มันเป็นเรื่องเป็นราวหรือว่าทำอะไรให้มันยิ่งใหญ่เกินตัวนะคะคือมันเป็นช่วงสบายๆของคุณนะช่วง2อาทิตย์นี้ของชาวธนูนะคะมีความคิดขึ้นมาเท่านั้นแหละเป็นความคิดที่คุณกำลังอยากให้มันตกผลึกน่ะมันเหมือนกำลังเป็นช่วงที่คุณครุ่นคิดนะว่าจะทำอะไรดีเนาะจากนี้ไปนะคะตรงนี้มันก็สำเร็จหมดแล้วตรงนี้มันก็เรียบร้อยหมดแล้วหรือเราจะย้ายที่ไปทำที่อื่นหรือเราจะ โยกย้ายไป ทำสิ่งใหม่ๆที่เป็น ความฝันของเราหรือ บางคนเนี่ย ถ้าไม่ได้เปลี่ยนงานนะคะก็จะมีเรื่องในการของ โยกย้ายที่อยู่อาศัยก็ได้นะเหมือนโยกย้ายเพื่อให้มันใกล้ ที่ทำงานมากขึ้นนะคะหรือว่าโยกย้ายให้มันเกิดความสะดวกสบายมากขึ้นนะคะก็ได้เนาะเหมือนบางทีเราอาจจะแบบ อยู่ห้องเช่าแล้วเราก็เก็บเงินเก็บทองไปซื้อบ้านเงี้ยเราก็ต้องโยกย้ายเข้าบ้านเราเนาะเราจะไปเช่าอยู่ต่อทำไมใช่ไหมคะในเมื่อมีบ้านแล้วเราก็ขนข้าวของย้ายบ้านออกมานะคะเข้ามาในบ้านเราเองดีกว่าเนาะไม่ต้องเสียค่าเช่าอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับชาวธนูหลายๆคนก็อาจจะมีเรื่องของ การโยกย้ายอะค่ะถ้าคุณไม่ได้โยกย้ายนะคุณก็อาจจะ มีการเดินทางไป พบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคนที่คุณนับถือหรือหัวหน้างานเก่าหรือคนที่มี บุญคุณกับคุณก็ได้ค่ะ ต่อมาในเรื่องของการเงินนะ การเงิน ช่วง2อาทิตย์หลังของเดือนมีนานะคะ การเงินไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะสำหรับชาวธนูนะ ดูค่อนข้างจะมีใช้มีจ่ายด้วยซ้ำ เหมือนกับ อยากกินได้กินอยากใช้ได้ใช้อะค่ะ แต่ว่าเงินของคุณจะมาจากน้ำพักน้ำแรงเป็นหลักเลยนะคะ แล้วก็ อยู่ในจังหวะที่ สบายๆนะคะ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายแบบ ไม่ได้ตั้งใจหรือไม่คาดฝันเข้ามาทำให้คุณมีรายจ่ายฉุกเฉินเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นรายได้รายรับที่มันมั่นคงอยู่แล้วนะคะ เคยได้เงินเดือนเท่าไหร่ก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่ตรงนั้นนะคะ ไม่ได้มีขาดเหลืออะไรไปนะคะ ไม่ได้มีเรื่องของ คนมาเบียดเบียนหรือมาหยิบยืมให้คุณต้องแบบอึดอัดขัดใจหรือว่าเสียใจเนาะก็สบายๆค่ะสำหรับเรื่องเงินทองไม่ได้ติดขัดอะไรมีกินมีใช้นะคะ สุขสบายดีอยู่ ส่วนเรื่องของความรัก คนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่สำหรับธนูนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังมีนาคมเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเนาะก็รักกันดีนะคะ รักกันดีแล้วก็คู่ของคุณน่ะ ช่วย support ด้วยนะ เป็นช่วย support ในเรื่องของการเงินก็ได้ ช่วย support ในเรื่องของความคิดคำปรึกษาก็ได้นะคะ ให้ความ มั่นคงกับคุณอะ เป็นที่พึ่งทางใจให้คุณได้นะคะ ในช่วง2อาทิตย์นี้ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ย มันเหมือนคุณ อยากพบอะไรใหม่ๆ อยาก ออกไป ผจญภัยเหรอ ออกไปเดินทาง ออกไปแสวงหา คนที่เป็นกัลยาณมิตรนะคะ ผู้ชายที่ คุณอยากพบเจอหรือคุณอยากเจอด้วยเนี่ย ก็จะเป็นคนจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะ จะเป็นคนที่คุณมีความรู้สึกว่าต้องเป็นผู้ใหญ่กว่านะคะ จะเป็นผู้ใหญ่กว่าในเรื่องของอายุก็ได้ หรือจะเป็นผู้ใหญ่กว่าในเรื่องของความคิดอ่านก็ได้นะคะ คือคุณต้องการคนที่มีความมั่นคง คุณต้องการเจอคนที่ มีความรักแบบจริงใจ หน้าที่การงานมั่นคง มีบุคลิกภาพที่เป็นผู้ใหญ่ มีเหตุมีผล ตัดสินใจแบบไม่งองแง ไม่เหมือนเด็กนะคะ เป็นลักษณะนั้นที่คุณมองหาเนาะสำหรับชาวโสดเนาะ ถามว่าจะได้เจอไหม ก็มีโอกาสนะคะ ถ้าคุณมุ่งมั่นที่จะหาเนาะ แต่ถ้าคุณนั่งอยู่กับที่ มันก็คงยากที่จะมีการเจอกันนะคะแต่ถ้าคุณมี ตัวช่วยเช่นมีเพื่อนเยอะแล้วคุณไปปาร์ตี้กับเพื่อนไปสังสรรค์กับเพื่อนไปเฮฮากับเพื่อนอย่างเงี้ยนะคะหรือคุณมีแอปพลิเคชันที่มันไว้วางใจได้นะแอปพลิเคชันหาคู่เนี่ยก็ต้องดูด้วยระมัดระวังด้วยนะคะต้องเป็นแอปที่เราไว้ใจได้แล้วก็มีการลงทะเบียนถูกต้องอะไรอย่างนี้นะ อันเนี้ยมันก็ มีโอกาสที่จะได้เจอนะคะ แต่ว่าจะได้ถึงขั้นแต่งงานหรือเปล่าอันนี้ไพ่ยังไม่ได้บอกนะคะอาจจะแค่ได้คบกันคุยกันได้เจอกันอย่างนี้นะ ส่วน เรื่องสุขภาพเนาะเรื่องต่อมาเป็นเรื่องสุขภาพสุขภาพในช่วง2อาทิตย์หลังของเดือนมีนานี้นะคะ ไม่มีอะไรที่ต้องห่วงนะ เป็นเรื่องของ ทรงๆนะคะนอกจากว่าถ้าใครมีเรื่องของระบบช่องท้องระบบของ การย่อยอาหารนะคะโรคกระเพาะ โรคกรดไหลย้อนโรคเกี่ยวกับหลอดลมนะคะลำไส้อักเสบง่ายแพ้อาหารง่าย ท้องเสียง่ายท้องผูกง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีอาการพวกนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ให้ระมัดระวังหน่อยเพราะว่า มันมีโอกาสที่คุณจะ ทานเยอะนะคะ2อาทิตย์นี้มันมีความสุขไงแล้วก็มีเงินเยอะใช่ไหมคะบางคนเนี่ยก็ทานเยอะ แล้วก็อาจจะทำให้ อาหารไม่ย่อยอย่างเงี้ยนะคะท้องอืดท้องเฟ้อได้นะคะหรือ ลำไส้ไม่ทำงานอะไรแบบนี้นะคะระมัดระวังถ้าเกิดคุณมีโรคประจำตัวอยู่แล้วให้ระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะคะแต่ถ้าไม่มีก็พยายามทานอาหารที่มันสุกแล้วก็ทานอาหารที่ ย่อยง่ายๆหน่อยนะคะจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องช่องท้องเนาะ ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะคะไม่มีอุบัติเหตุร้ายแรงไม่มีเรื่องที่ต้องเป็นกังวลตรงนั้นนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งที่ให้ระวังนะระวังน้ำหนักขึ้นนะคะชาวธนูนะ2อาทิตย์หลังของเดือนมีนาเนี่ยมันเหมือนเป็นช่วงที่คุณมีความสุขอะคุณไม่ได้เครียดอะไรเลยคุณสบายๆชีวิตมันสายชิลมากนะคะมันก็เลยพอบางคนมีความสุขก็กินเยอะเนาะบางคนเครียดเราไม่ทานเนี่ยแต่บางคนเครียดก็ทานใช่ไหมบางคนมีความสุขก็ทานเยอะบางคนมีความสุข ทานน้อยนี่ไม่ค่อยเห็นนะจะส่วนมากจะมีความสุขแล้วก็ทานเยอะเนาะไม่รู้จะทำอะไรก็พากันไปกินพากันไปสังสรรค์พากันไปนู่นนี่นั่นนะคะเข้าร้านอาหารอันไหนยังไม่ได้ลองต้องไปลองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ระวังเรื่องน้ำหนักตัวขึ้นด้วยนะคะสำหรับชาวธนูนะ เรื่องงานยังไม่ได้พูดเรื่องหัวหน้ากับลูกน้องเลยเนาะหัวหน้าในช่วง2อาทิตย์นี้นะคะถือว่าดีนะหัวหน้าของชาวธนูนะคะเป็นเหมือน คนที่คอยให้คำแนะนำปรึกษานะคะ รอบรู้ทุกอย่างเลยไม่ว่าคุณจะเข้าไปถามหาเรื่องอะไร ถามเกี่ยวกับเรื่องอะไร ปรึกษาเรื่องอะไรเขาตอบคุณได้หมดนะคะ เป็นคนที่ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนคุณดี ลูกค้าเองก็เหมือนกันนะคะ เป็นช่วงที่เขาให้การสนับสนุนคุณดี ให้คำแนะนำดีๆกับคุณได้นะคะ แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ยินดีที่จะสอน ยินดีที่จะบอกนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณสร้างสัมพันธ์กับลูกค้าได้ดีกับหัวหน้าได้ดีนะ สองอาทิตย์นี้นะคะ เป็นช่วงที่พยายามเข้าไป ขอข้อมูลคุยปรึกษาหารือเลยนะทำความสนิทสนมได้นะคะ ช่วงนี้เป็นจังหวะดีที่ควรจะเข้าหานายกับลูกค้านะ ส่วนลูกน้องนะคะ ลูกน้องเนี่ย เขามองว่า คุณจะมีความลำเอียงนิดนึงนะคะ ช่วง2อาทิตย์นี้เขาจะมองว่าคุณเป็นคนเก่งอะแต่ว่าทำงานเก่งแต่จะมีความลำเอียง คือถ้าเป็นลูกน้องคนโปรดนะคุณก็จะดุเสียงเบาอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นลูกน้องคนที่คุณไม่โปรดคุณก็จะดุเสียงดังอย่างเงี้ยนะคะ เป็นลักษณะนั้นเขาจะมองว่าคุณมีความลำเอียงนิดๆแต่ว่าไม่ได้ถึงกับว่าโหลำเอียงจนแบบเห็นได้ชัดเจนนะคะ แต่เหมือนว่าความรู้สึกเขาเหมือนกับนิดนึงนะอะไรเงี้ยพี่นะอย่าทำแบบนี้สิหนูรู้สึกได้หนูสัมผัสได้แบบนี้นะคะก็จะรู้สึกประมาณนั้น แต่ถามว่าเขาจะเกเรไหมไม่หรอกค่ะเขาก็ยังทำงานตามคำสั่งคุณอยู่ดี เพราะว่ายังไงเพราะว่าเขามองว่าคุณเป็นหัวหน้างานที่เก่ง เป็นคนทำงานรับผิดชอบดีนะคะ ส่วนลูกหรือบุตรบริวาร บุตรนะคะ เอาในเชิงบุตรนะบุตรใครที่มีลูกกำลังเรียนอยู่นะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาอาจจะใจร้อนหน่อยนะคะ อาจจะทำอะไรที่ เหมือนกับไม่ค่อยฟังเราเท่าไหร่ เขาจะมีความ ยิ่งถ้าเป็นวัยรุ่นนะคะเขาจะมีความใจร้อน มีความหุนหันพลันแล่น เราก็อย่าไปสั่งหรืออย่าไปใช้อารมณ์กับเขานะคะ ให้ใช้คำพูดนิ่มๆ แล้วก็ใช้เหตุผลให้มากๆนะคะ ก็จะสามารถผ่านไปได้นะ กับลูกน้องก็เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณควรจะใช้ มัทุรสวาจากับลูกน้องเยอะๆนะคะ เขาก็จะไม่ดื้อไม่เกเรไม่ เขาเรียกอะไรไม่เถียง ไม่ทำตัวพยศอย่างนั้นนะคะ ส่วนตัวคุณเองนะอีก2อาทิตย์นี้เนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของคำพูดคำจากับอารมณ์นะจะมีความใจร้อน มากกว่าเดิมประมาณ 20% นะคะจะมีความใจร้อนจะมีความหงุดหงิดง่ายหุนหันพลันแล่นโกรธง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็พยายามควบคุมสติให้ดีๆนะคะสำหรับ2อาทิตย์นี้นะ ชาวธนูก็โดยรวมๆแล้วประมาณนี้นะคะถ้าชอบนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะคะผู้อ่านจะทำคลิปออกมาให้ทุกๆ2อาทิตย์ก็จะพบกันในทุกๆราศีเนาะขอให้ชาวธนูทุกท่านนะคะ มีความสุขมีความเจริญมีความ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดี มีเพื่อนที่ดี มีคนรอบตัวเป็นมิตรนะคะ ไม่พบเจอศัตรูใด ๆ ที่จะมาทำร้ายคุณหรือทำร้ายจิตใจคุณนะคะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ชาวธนู แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดไลค์กดแชร์ที่มีเข้ามานะคะ เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านเนาะ แล้วเราพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ